ใช้ปืนกระบอกเป็นแสน มีปืนกระบอกเป็นแสน แต่ชีวิตจริงหาเศษหาเลยตามงานศพ หาแดกของฟรีตามงานศพ เดินสายแดกข้าวตามงานศพ งานศพเนี่ยไม่ว่าจะใกล้จะไกล จอดรถเดินเข้างาน บอกเจ้าภาพว่าเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนทำงานด้วยกันสนิทกับคนตายนะครับ แล้วก็เดินเข้าในงาน ร่วมวงกินข้าว กินเสร็จ กินอิ่ม ดูซ้ายดูขวาให้ไม่เห็นเจ้าภาพ เจ้าภาพเดินไปไหน ตัวเองเดินขึ้นรถกลับบ้านทันที หรือกลับบ้านช่วงพระสวด งานศพเนี่ยเวลาคนตีเนียนไปกินข้าวเนี่ยมันจะกลับบ้านช่วงที่พระกำลังสวดนะครับ สตาร์ทรถกลับบ้าน คนประเภทนี้มีทั่วไป แต่คนมีอาวุธปืนเนี่ยคุณจะต้องมีจรรยาบรรณคุณจะต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางด้านความคิดทางด้านฐานะนะครับ คุณมีอาวุธปืนเนี่ยคุณจะต้องทำตัวให้ดี ไม่ใช่ทำตัวเป็นขยะสังคม งานศพที่ไหนเวลาไปคุณก็ไปช่วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปตั้งใจแดกข้าวแดกเสร็จดูซ้ายดูขวากลับบ้าน แล้วทำพฤติกรรมแบบนี้ทั่วไป บางคนสามารถตีเนียนได้เกือบทุกคืนเดินเข้างาน และเวลาไปเนี่ยจะไม่ไปช่วงพระสวดจะไปช่วงพระสวดเสร็จนะครับ เดินเข้างานเล่นไฮโล แล้วเดินเข้าครัวแดกข้าวนะครับ เจอแบบนี้สักหลายๆคนเนี่ยเจ้าภาพชิบหายนะครับทำตัวแบบนี้บอกเลยว่าเป็นขยะสังคม คุณไปเล่นไฮโล แต่คุณไม่ควรที่จะไปยุ่งในครัวไปยุ่งครัวงานศพ นะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าภาพเขาลงทุน นะครับ นี่เวลาเล่นไฮโลเสร็จ หิวข้าวเดินเข้าครัว และไม่ใช่แดกธรรมดานะแดกเยอะด้วย ตักเต็มที่กินเต็มที่ปลาตัวไหนใหญ่ ไก่ชิ้นไหนใหญ่หมูเนี่ยตักแต่หมูล้วนๆนะครับ ไปถึงกินข้าว เจ้าภาพงานศพเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถ บ่นได้พูดได้ บางคนเนี่ยกินอิ่มไม่พอลักขโมยกลับบ้าน เยอะแยะมีเยอะแยะมีทั่วไปไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคอีสาน หรือแถวบ้านผม งานศพเนี่ยยิ่งจัดที่วัดยิ่งดีชอบนะครับ เดินสายไปถึงตีเนียนไหว้ศพคารวะศพ คุยกับเจ้าภาพสองคำร่วมวงกินข้าว พระสวดช่วงไหนเดินกลับบ้านทันทีนะครับ แล้วก็ไปคืนสุดไป อีกหลายๆคืนติดต่อกันนะครับ ไปช่วงเล่นไฮโล งานไหนก็แล้วแต่ถ้ามีไฮโลเนี่ยเตรียมตัวได้เลยว่าจะมีกลุ่มพวกนี้ นะครับ เดินสายพวกกินฟรีพวกที่ไม่ได้ทำงาน นะครับ พวกที่ไม่มีจะกินนะครับ ก็ไปเที่ยวหาของกินตามงานศพ เล่นไฮโลเนี่ยคนเล่นไฮโลเนี่ยเจ้าภาพเนี่ยเขาจะหลับ นะครับเจ้าภาพจะหลับเพราะเขาจ่ายเงินตอนหัวค่ำแล้วเขาจ่ายตอนขวัดแล้วเจ้าภาพหลับทีนี้คนที่อยู่ในงานเนี่ย กินเต็มที่กินอิ่มพีมันกินเสร็จจานไม่ล้างนะครับ กินเสร็จพากลับบ้านด้วยนั่นที่มันเจ็บใจหมูไก่ของในครัวขนกลับบ้านเจ้าภาพเนี่ยไม่มีสิทธิ์รู้เลย นะครับเพราะโรงครัวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในสวนในป่านะครับเขาจัดในสวน ขนเต็มที่เอาเต็มที่ ขนาดว่าล็อกแล้วก็ยังเอาของอื่นนะครับของสำคัญล็อกก็ยังเอาผัก เอาของอื่นกลับบ้านนะครับกินเสร็จขนกลับบ้านเจริญพรเจ้าภาพนะครับต่อไปเนี่ย จัดงานเนี่ยจัดเหมือนกับประจวบ นะครับกินแต่กาแฟอย่างเดียวไม่เลี้ยงข้าวนะครับเพราะพอเลี้ยงเนี่ยทั้งกินทั้งลักกลับบ้านนะครับขนกลับบ้านน่ากลัวนะครับ